มาถึงแล้วค่ะทุกคนที่วัดห้วยแก้วค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่านะคะ อยู่ห่างกันกี่นาทีประมาณ1 นาทีเนาะขับรถเพียง1 นาที อยู่ด้านหลังสถานีตำรวจอำเภอบางกระทุ่มนั่นเองทุกคนขับรถมาใช้เวลาแค่1 นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่ค่ะ โบสถ์นะคะ โบสถ์วัดห้วยแก้ว ด้านในจะเป็นจิตภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ค่ะ แต่ตามมาเลยค่ะมาเลย นี่ค่ะทุกคนเป็นโบสถ์เก่านะคะ ทุกคนด้านในเนี่ยเราเคยเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วทุกคนซึ่งเป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนั่นเองทุกคนนี่ทุกอย่างนี่นะคะ ก็จะเป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดเลย ก็อาจจะเลือนลางไปตามเวลาทุกคนเพราะว่าเนี่ยจะตากแดดตากฝนนั่นเองค่ะทุกคนนี่ ด้านในก็เหมือนกันทุกคน นี่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านในเหมือนกันค่ะทุกคนนี่เลย เห็นไหมคะ นี่สวยงามมากๆ ทุกคนคะตอนนี้เราได้ขออนุญาตหลวงพ่อนะคะ ขอเข้าไปดูโบสถ์ด้านในค่ะทุกคนด้านในมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังสวยงามแค่ไหนนะคะตอนนี้สามแรงแข็งขันค่ะทุกคนกำลังทำการเปิดประตูข้างในกันอยู่ค่ะ ตอนนี้เปิดยากมากๆเลยค่ะ ช่วยกันเปิดแล้วล่ะค่ะ แล้วติดตามชมนะคะ